ผู้ป่วยชายหนึ่งรายนำห้ารพเจริญกรุงถูกต้อง ผู้เมคาศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองเจ็ด เมคาศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์สองเจ็ด แจ้งสิบคอนโดลุมพินีริเวอร์วิว คอนโดลุมพินีริเวอร์วิวผู้ป่วยหญิงหนึ่งราย ผู้ป่วยหญิงหนึ่งรายนำมาห้าที่รพเจริญกรุง กดได้สิบแปดสองสาม แพ้ศูนย์สองห้าเป็น ผู้ช่วยตัดสินเลยครับ
ที่ชื่ออนุชาเป็นใครใดดำเนินการเป็น